วันนี้มาเอารถไฟฟ้าไอออนนะครับ เปิดตัวที่โรบินสันร้อยเอ็ด เลือกชมเลือกดูได้เลยครับ ครับผมที่รถขับลงไหนวะครับผมต้องตัวครับ เปิดตัวรถไฟฟ้าไอออนนะครับ ที่โรบินสันร้อยเอ็ด มาเลือกดูชมได้เลยครับ อันนี้คันที่สามแล้ว สีสวยดี สีนี้สวย ไลออนนะครับรถไฟฟ้าเปิดตัวใหม่ไลออน ล้อแม็กขอบสิบแปด ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้สี่ร้อยเก้าสิบกิโล คันนี้สีสวยคันสุดท้ายแล้วเปิดตัวที่โรบินสันร้อยเอ็ดนะครับเข้ามาดูเลือกชมได้เลย เห็นเขาว่าชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้สี่ร้อยเก้าสิบกิโล